สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ครับ อยู่กับช่องร็อกกี้อินดี้สายจ๊วดครับผม อันนี้ก็ 7 โมงเช้าครับ ก็ตักดินใส่รถครับ ก็ทำงานกันแต่เช้าครับผม หลังจากตักดินเสร็จค่อย ไปจอดกินข้าวกันนะครับ จอดกินข้าว ก็อยู่กับ SK 200 นะครับ เหมือนเดิม วันนี้ก็วิ่งกัน 9 คันครับ มีรถวิ่งกันอยู่ 9 คัน นะ คันนี้ก็จะใหญ่กว่าคันอื่นๆเลยครับคันนี้ ถอยมา เป๊ก สระตรงนี้ก็จะขุดเป็น 3 ลูกนะครับ ขุดเป็น 3 ลูก แล้วก็จะเป็นทำเป็นพื้นที่ทุ่งนาครับ ตัวอะไรบินมาเกาะผมเนี่ย มันบินมาเกาะผมเมื่อกี้นี่คือตัวอะไร ถ่ายคลิปอยู่ดีๆบินมาเกาะเนี่ย โอ้อะไป ไม่ไป ไป ไม่ไป ก็ปล่อยใส่ต้นไม้แล้วกัน นะ ธรรมชาติต้องอยู่ร่วมกับธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติโอ้ยดูดิจะมาเกาะคนอย่างเดียวเลย อ่ะปล่อยไปแล้วครับ แล้วก็ตักใส่ ก็น่าจะ4 บุ้งกีครับ ได้เรื่องเลย4 บุ้งกีนี่ แต่ป๋าแกน่าจะตักอยู่ประมาณ4 บุ้งกีครึ่งถึง5 บุ้งกีนะครับ ก็ออก ถ้าได้มาเต็มอุ้มนะ ก่อนมาเต็มๆนี่ก็เต็มเร็วครับ เดี๋ยวผมก็จะขยับรถเข้าไป รอใส่ดินครับ นี่ครับอินดี้เราโอ้ ของต่อใหม่พี่น้อง เมื่อวานนี้ก็บรรยากาศเหมือนฝนจะตกครับ ปรอยๆลงมาแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ตกครับผม สุดท้ายแล้วก็ไม่ตกก็แค่ ลินๆปรอยๆนะครับ มาตั้งลำรอเพื่อจะ เข้าไปใส่ดินนะครับ บูปลาบูดงว่านี่แหละ <laughs> ใส่เกียร์ถอยไว้ นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะครับ หมุนๆอย่างนี้เลยนะพี่น้องนี่ อุ้ยตาย นี่ครับ เต็มแล้ว นี่ครับสายแบกครับสายแบก นี่ครับ เป็นงานเหมานะครับ ก็เลยต้อง ใส่ดินเยอะหน่อยนะครับ นี่ กิ่งไม้ใส่เข้าไปป๋าใส่เข้าไป <laughs> นี่ครับ ใส่ได้หมดขอแค่อย่าโผล่นะครับ อู้มาเต็มอุ้มเลยครับ อุ้มที่3ครับนี่ได้เรื่องเลย3อุ้มนี่ โอ้สุดยอดจริงๆบุ้งกีใหญ่มาก นะครับตอนนี้ก็ทยอยเข้ามาใส่ดินกันครับ เที่ยวแรกครับผม7 โมงเช้าครับ ผมชอบทำงานเช้าๆอย่างนี้แหละ แต่เมื่อคืนนี้ก็สภาพร่างกายไม่ค่อยดีก็นอนก็ลำบากนิดนึงครับ นอนก็จะปวดเมื่อยตามตัว นะครับ นี่ เอามาอีกครึ่งหนึ่งครับมาอีกครึ่งบุ้งกี โอ้ไม่ครึ่งแล้วครับอย่างนี้ <laughs> มา ออกได้ครับ นี่ก็จะเป็น ตักใส่ให้เจ้าออยครับ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ก็ขึ้นโด่งแล้วโน่นนะ อยู่ตรงไหนเนี่ย แสงอาทิตย์เนี่ยอ๋อนี่อยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ครับผม กับภาพบรรยากาศสวยๆครับ ส่วนที่เหลือก็ น่าจะทำธุระอยู่ครับบางคันก็ไปเอาน้ำครับ จอดก็ไปเอาน้ำ อุ้ย อู้ อู้ อู้ต้นอะไรเนี่ย น้ำทำไมมันแหลมจัง โอ้ โอ้ ปะลูดขาเมื่อกี้ยังเจ็บเลย เรียบร้อย สายแบก โอ้ ยังไม่พอ เอาอีก <laughs> นี่มีแถม เป็นไงล่ะ ของแท้ ดี ไป ก็รับป๋าไปกินข้าวด้วยครับ ป๋าขึ้นไปด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะ ขึ้นไปจอดที่โรงครัวเราครับ ที่เต็นท์เรานะครับ หลังจากที่ย้ายกลับมาจากบุรีรัมย์นะครับ ก็เป็นวันแรกนะครับ ที่ผมนอนบ่อนะฮะ ที่ได้นอน กับรถนะครับ ตั้งแต่ย้ายกลับมาจากบุรีรัมย์ครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่บ่อเลยครับ ไอ้ขึ้นไปที่เต็นท์โอ้ยหลง นี่ครับ เมื่อวานนี้ก็สภาพถนนหนทางก็จะเละเทะตุ้มเป๊ะนะครับ แต่วันนี้ก็เอารถไถมาปรับ พื้นแล้วครับผมปรับพื้นที่แล้ว ปรับเส้นทางแล้ว เนื่องจากว่าเมื่อวานรถไถคันหนึ่งเอาไปซ่อมครับ แล้วก็คันหนึ่งก็ เอาไปหน้างาน นะไปดันดินหน้างานนะครับ หลังจากซ่อมกลับมาหมดทุกคันเรียบร้อยนะประจำการนะครับ ตอนเช้าตื่นเช้ามานี่น้องๆก็เอารถมา เกรดหน้างาน เกรดคำทางนะครับ มันก็จะสะดวกสบายขึ้นนะครับ เรียบปริด นี่ครับเมื่อวานผลงาน3 คันรวดครับ นี่ <laughs> เราส่วนเรานี่ ไม่ได้ไปอะไรมากมายเขาหรอกแต่อยากจะช่วยครับ จะเข้าไปช่วยนี่ก็กองนี้เลยนี่ ถอยเข้ามาถึงปุ๊บสไลด์ลงไปเลยครับฟูบลงไปเลย แต่ข้างล่างนี่แข็งโป๊กเลยเป็นหินครับข้างล่างเป็นหินลูกรังด้วย แต่ว่า เนื้อบนเนี่ยมันเป็นดินเหนียวครับเนื้อชั้นบนเป็นดินเหนียว มันเลยลื่น นะ พอมันลื่นแล้วมัน ไม่ได้จมอ่ะแต่รถมันไม่ไปอ่ะ มันก็หมุนอยู่งั้นครับหมุนซ้ายหมุนขวานะฮะ นี่อันนี้ก็ เตรียมรับประทานข้าวนะครับ กินข้าวเช้าพี่น้อง หลังจากกินข้าวเช้าแล้วก็ ลุยครับสู่งานกันครับผม เราก็จะสู้งานกันต่อไปนะฮะ ฮะ ปล่อยคันเร่งเนาะ ปล่อยคันเร่งนี่ โอ้ ปกติถ้าเป็นคลัตช์ถ้าเป็นเฟืองตัวเก่าบ่ต้องเหยียบคันเร่ง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ๆน้องๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ใส่ดินกันไว้แล้ว4 คันครับผม5 คันครับใส่5 คันก็เหลือ6นะครับ7 8นะครับ9 10โอ้วันนี้วิ่งกันอยู่10 คันครับ10 คันเพราะว่าอีก2 คันยังไม่มา ครับ จานเอก็มาแล้วครับพี่น้อง นอนบ้านเพิ่นว่า ครับบ่ได้กอดเมียนอนบ่หลับว่าซั่นว่า
บ่มีเมียครับ
บ่มีเมีย
ครับ
โอ้
บ่เป็นทางการนี่
โอ้มีบ่เป็นทางการ
ครับแม่น
โอ้
ผมบอกไปเลย
อืม
ณตรงนี้จุดตรงนี้
เออ แน่นอนแต่ว่าลูกนี่มีเป็นตัวเป็นตน
ครับแม่นครับได้รอพอครับ
รอก็พอพร้อม แต่ว่าเมียนี่คือ
แม่บ่ทันเป็นทางการ
บ่ต้องถาวร
ครับแม่น
อืม โอ้แน่นอนของเราเว้ย
ต้นสำคัญนี่ต้น
แม่น นี่เด้ไอตัวนี้ว่าบันไดพี่ตัวพี่มันสิขาดลง รถดำส่วนมากมันจะขาดตัวนี้
บ่ตอนนั้น120แรงอะ120แรงอะ
อืม
ผมตาหวานน้ำขาด
อืม
ขาดเลย
โอ้ขาดพุ่นดิ
ขาดเลย มือผมนั่งหลารถขาด
อืม
อันนี้มันลงล่างเลย
อืมแต่ขั้นที่อยู่บ้านกวดอะที่อยู่ละหันซ้ายอะขาดตรงนี้ล็อกกี้ ขาดตรงนี้
ขาดตรงนี้มันเป็นหยัง
ขาดตัวนี้ลงไปพุ่นลงไปคำพุ่น
สาเหตุขาดมองนี้มันเป็นหยัง
มันก็ มันตัวนี้รับน้ำหนักกว่าหมู่เด้ เวลาดำขึ้นดำลง
ไม่ตัวเทิงบ่ครับ
บ่ ตัวเทิงบ่ปานใด
ตัวเทิงตัวหมู่นะ
เออ ตัวนั้นก็บ่ปานใด ตัวนั้นบ่ปานใด เพราะมันมีขาตั๊กแตน มีพวกนี้ซอย แต่ว่าตัวเนี้ยเต็มๆ นี่ สังเกตตัวนี้จะหลวมกว่าหมู่ เวลาเฮาอัดแต่ละวี
ไม่ได้
ตัวนี้มันจะหลวมกว่าหมู่ แล้วบัดนี้เวลาเฮาโยกเฮาหยังเฮาดิ้น ตัวนี้ แกนตัวนี้จะหลวมกับหลัง แต่ว่านี่คือสภาพรถของป๋านี่ พื้นกระบะเรานี่ที่มันยุบมันบุบนี่คือ เพิ่นแล่นดินดานหลาย
ครับ แม่นครับ แม่น
แล่นดินดานหลาย เวลาวางปุ่มปั๊มปุ่มปั๊ม มันก็เลยกลายเป็นสภาพแบบนี้นะครับ บุบบับนะครับ ไปกินข้าว
ว่าแล่นตอนทำกูเลยมายางหัวเป๊เลย
เออ มันสิดึง
แล้วมันอันนั้นก่อนผมเป๊เลย
ครับ
อ้าว ยางหัวอยู่ว่ะ
มันจะดึง
เออ ดึงเลย
เห็นอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเส้นใด แต่ว่ารถ เอารถมันคือไปข้างเดียวเลย
ครับ แม่น เป็นได้ครับ
เส้นนี่ติ
ครับ เป๊เลยว่า อ้าว ยางหัวอยู่ว่ะ
ชีวิตเรายาวไกลเลย สัมภาษณ์หมดปีกับบ่จบเลยหั่น
เอา ฟังนั่นกินข้าวแล้วครับ อ่ะ กินข้าวแล้วก็สู่งานครับผม นี่บรรยากาศ นี่ครับ ทีมงานอุบล ส.แสงทองครับ อยู่กับป๋าจอย กับเฒ่าแม่เรา แม่ใหญ่ทอง <laughs> กินข้าวจี่ มื้อวานผมก็อยู่ได้ย้อนข้าวจี่กับข้าวแลงจนกินบ่ได้นำหมู่ <laughs> อ่ะ เฮากินข้าวครับ เว้ย มื้อคือได้โดบหลายอย่างเลยว่ะ ตั้งอาหารญี่ปุ่น โอ้
กันก็ลาบเนื้อ มันก็ไปตำบักม่วงยังวะ
เย่ <laughs> มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับ
กินบ่คือหมู่ปานใดเด้
ครับ
แกง ไปทางมันทิพเขา
แกงหน่อไม้ครับผม โอ้ ปลาซิว หมกปลาซิว
แก้ว ปลาแก้ว
ครับผม ปลาแก้ว หมกปลาแก้ว อันนี้ก็ลาบซี้น เอาไปทางปลาเนี่ย เอาทางนั้น อ่ะ เอายื้อใส่กันเอา ยื้อใส่กันเอา
อาหารพื้นบ้าน
ครับ ยื้อใส่กันเอา นี่ครับ นี่ฮะ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ อันนี้เด็กญี่ปุ่นครับ โอ้ มาจากญี่ปุ่น มาจากเกาหลีเด้อนี่ ไว้
มันค่อยสู่นาไปเลย
ข้าวซูชิเด้อนี่
เบิ่งแต่มันหันหลังใส่พระเขา
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ พ้อกันนะคลิปต่อไปครับ